สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราไป ไปเลี้ยงกระสวนสัตว์ค่ะ
สวน สวนสัตว์ที่อยู่อยู่ที่ไหนคะ
หลวงที่หัวหิน
อ่าใครจะพาไปคะ
ป้า
คุณ
แม่
แม
ภูมิพ
่ อ๋อี
ม
โอเค
ยายวันนี้
อยู่
วันนี้ยายไม่ได้มาค่ะ
โอ้คุณยายไม่ได้มา
คุณยายทำงานคุณตาไม่ได้ทำงาน
คุณยาย อ๋อเหรอคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะป๊า
ตามธรรมชาติ
สวนสัตว์อ่าเราจะไปมันเป็นคาเฟ่นะคะชื่อคาเฟ่ตามธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะ
ดูภูมินะคะคนตา
อ่ารถเมล์อ๋อ
มาที่ตูต่อยเลี้ยว เลี้ยวขวาตุ้ม
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามสามเจ็ด
เฮ้ยแม่พี่ใคร
อีก หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
มีอะไรจะโชว์วันนี้น้องพีมพกกระต่ายมาสองตัวบนหัวนะคะ
ชี้ชี้
ชื่อน้องอะไรคะกระต่าย
น้อง อันนี้น้อง
น้องไว้กับน้องพิงค์แล้วกันเนาะเอาไหม น้องไว้คือเป็นอะไรลูก
สีขาว
แล้วน้องพิงค์นะคะ
สีชมพู
สีชมพูวันนี้น้องน้องเจ๊พิมพ์เอาน้องพิงค์กับน้องไว้มาด้วยนะ
นี่
อีกหกร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
จะพาไปเลี้ยงกระต่ายนะคะ
คนเขาห้อยพระหนึ่งร้อยองค์
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
โอ้รถเยอะดีนะ
วันนี้วันเสาร์
ถึงแล้วหรอ แม่นี่ที่เหลืองก็ต่อหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างในมีที่จอด
ถึงแล้ว
ตามธรรมชาติ
จุดหมาย
ซื้ออาหารเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ครับ ที่นี่นะครับตามธรรมชาติ
จุดลงทะเบียน
ย่า
คาเฟ่นะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าสนใจเอาอาหารไปเลี้ยงน้องๆไหมครับตะกร้าละหนึ่งร้อยบาทนะครับจะครับ
หนึ่งตะกร้ามีกิจกรรมเยอะนะคะ
อันนี้คูปองไว้แลกน้ำดื่มได้หนึ่งขวดนะครับผม
นั่นนกยูง
แล้วเอา
อันนี้อันนี้เข้าเข้าไปข้างในใช่ไหมฮะ
อ่าคูปองต้องซื้อจากนี้ไปเพราะว่าพอไปถึงอาจารย์อ่ะอาจารย์แกไม่ได้ใส่คูปอง
อ่าเอาเอาเนี้ย
สวัสดีค่ะ ตามน้องพีมาเลยนะคะ
ตามน้องพีไปเลยนะคะเชิญเลยค่ะไป
เจอแล้วหนึ่ง
เจออะไรลูก
เนี่ย
ตัวอะไรคะ
เกะมั้ง
บาดแกะถูกต้อง
ข้าวกันก่อนไหม เดี๋ยวค่อยไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาขออาหารมา
นี่เขาเอา
มานี่ป้ามานี่ป้ามานี่
นะคะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
ป้า
ตามธรรมชาติคาเฟ่ฟาร์มสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีคุณลูกค้าท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
มีไก่ เอาเอาแย่งแล้วแย่งแล้วอ่ะพอลูก
สูงๆนะคะ เดี๋ยวน้องแพะจะปีนตะกร้านะคะลูกค้า
มา
น้อง
โอ้โหยโอ้โหยดูดู ดู
ปีนแล้วเนี่ย
ดู
ไปเลยไปเลยไปไป
ดูความร้ายของเขาสิ
ไปเลยไปทางนู้น
โอ้โหสุดยอดเลย หิวจัดเหรอ
มันนี่มันร้อนนะ
โอ้ดูคู่นั้นดูคู่นั้นเขาทะเลาะกันเหมือนภูกับพีมเลย
ตกใจเลยเมื่อกี้
เป็ดอาบน้ำเป็ดอาบน้ำใน
อ่ะนั่งนี่ก็ได้ป๋าเนี่ยให้ลูก มาแล้วมาแล้ว
ไปนั่งเลยไปนั่งนู้นไปนั่ง
คลองว้ายว้าย
เป็ดจ๋า
เป็ดอาบน้ำในคลองว้ายกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
นี่นี่นี่ป๋านี่ อ่ะอ่ะมาแล้วจ้า อ่ะพี่ไปยืนข้างบนเลยลูก
มามันแท้
บาร์บีคิวนะคะ มีป๊อปคอร์นนะคะ มีขนมปังปิ้งนะคะ มีปลาหมึกบดนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยนะคะ กระต่ายเป็นหญ้าแห้งนะคะลูกค้า
ป้า
ถ่ายดิ
พายุ
ถ่ายสัตว์อะลูกถ่ายสัตว์
มันกลัว แม่
น้องพี่อย่าไปนะอย่าเดินแย่
ตอนนี้เหมือนว่าเสน่ห์แรงมากดูสิ มีแต่สัตว์ตาม
อยู่ที่แม่
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลี้ยงเลยค่ะ กำลังเลี้ยงฟาร์มไอ้ที่โซนกระต่ายนะคะ น้องเจ๊พิมพ์ใจดี เออ ใจดีค่ะ
เขาง่วงแล้วลูก
ที่นี่เขาปล่อยเขาปล่อยเต่าเดิน อู้ มีเต่า แพะ แกะ ควาย หมู แล้วก็มี ฮะ <laughs> อึไก่ จากระเบิดเยอะมาก อันนี้ดักนะคะ ดัก กาบกาบกาบ ขอที่ตอนที่ตอนแรกนอน ไก่ตัวนี้เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่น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  เรากำลังไปให้อาหารกำลังไปให้อาหารปลานะคะ
นมกี่ขวดคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้ ค่อยๆให้นะอย่าเทนะ กลัวอะไร
กลัวทุกอย่างเลยจ้า
กลัวอะไรโหตัวเบลอ
อันนี้ไงเต่าก็อยู่นี่
ตะกร้าปลาถือมาแล้วเพราะมันหมดแล้ว
อ้าวน้องพิมให้อาหารปลาดิลูก
เอาพีมให้อาหารปลาดิ อ่ะเปิด
น้องพิมโยนไปลึกๆทางนู้นหน่อยลูกโยนไปทางนู้นหน่อย
น้องพิมถือเอง
ทางนี้หน่อยเดินทางนี้หน่อย เออโยนเข้าไปในน้ำลูกเออนั่นแหละ
อ่ะน้องน้องถือเองเลยลูก ระวังหกนะ
มาฟอยชอบกินอะไร
ปลากินหญ้าน้องพิมถือดีๆเดี๋ยวหกเอาไปให้อาหารปลาปะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปปั้นน้ำตาลกัน ภูมิอยากปั้นเป็นรูปอะไร
อยากให้
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักทานอาหารกันก่อนนะคะ
น้องแกะในกรงนะคะ
ทางนี้ค่ะพี่ภูมิ
อ่าให้เราเป็นนมอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้าน้องทานอย่างอื่นไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะ
ไป go เอาอีกปั๊บปั๊บ โอเค ขึ้นเลย
แม่ดู แม่แม่ไม่เก็ตกุ้งโยนแล้วมันเข้าหัว
น้องพิมใช้เท้าเด้อลูกใช้เท้าดุน ใช้เท้าเดินหน้าไป
เหนื่อย เหนื่อยกับการให้อาหารสัตว์
เหนื่อยกับการให้อาหารสัตว์หรือว่าเหนื่อยกับการกลัว ฮะ
เลียกับ
กลัวใช่ไหม พี่ภูมิกลัว
แถม แถมเหยียบขี้ไก่ด้วย
อาหารของเรามาแล้วนะคะ
ยำรวมเททะเล
สลัดกุ้งทอด
ไม่ใช่ของเล่นลูก
ยำนะคะ รายการอาหารเรานะคะ
กินเลยก่อนนะเจ้ย
เสร็จสับเก้าร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
เอาไหม
แมงโก้บีน่านะคะ
มันใส่น้ำสลัดไปแล้วนะมันจะ
อุ้ย
มาแล้วครับพิซซ่าครับ
ไอ้ผมเล่นจิ้วจิ้วไหมแม่อันนี้เช็คได้ไหมแม่
น่าจะร้อนนะ ภูมิภูมิภูมิ
ผมดู
กินหมดไปนี่
ร้อนไหมลูก
ครบระบายสีโซนละเจ็ดสิบบาทกับสามห้าแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
กำลังไปโซนปั้น ปั้นดันน้ำตาล
ให้คุณน้องให้คุณน้องๆหนูๆนั่งระบายสีได้ที่โซนเด็กศิลป์ได้เลยนะคะ โซนตลาดของเราวันนี้นะคะ มีป๊อปคอร์นขนมปังปิ้งกล้วยทอดกล้วยทับ
ปั้นน้ำตาลอยู่ตรงไหนอะคะ
บาร์บีคิวหมูหรือว่าจะเป็น
โหสวยมากตัวอะไรก็ไม่รู้ น้องพิมพ์นั่งรอค่ะ
หนูล้างมือยังคะ
อ๋อ น้องพิมพ์ต้องไปล้างมือค่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ลงไปลงไม่ต้องลงไปครับ
วันนี้ นี่ค่ะ
มังกรเลยเราปลูกยากไปนะ
อ๋อ จะให้เด็กๆช่วยปั้นใช่ไหมคะอ๋อดีมากเลย น้องพิมพ์ดีๆลูกมือ
น้องพิมนั่งนั่งนั่ง
โอ้ยน้องพิมพ์ได้ปั้นแล้ว มีอาจารย์สอนเออน้องน้องตื่นเต้น น้องตื่นเต้นพี่ภูมิต่อคิวพี่ภูมิต่อคิว เราล้างมือกันมาแล้วลูก
ได้
สะอาด น้องพิมพ์ปั้นตัวอะไรคะ
หัวใจ
อ่ะ แตะแตะเหมือนเหมือนเหมือน อ่า แตะเหมือนคุณครูอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
แตะแป้งนะคะ จะได้ไม่เปียกเหนียวติดมือนะ
พี่พุ่มมาตรงน้องดิ หัวใจนะครับผม
อ๋อ น้องพิมพ์เอารูปหัวใจเหรอคะ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือน้องพิมพ์นะ อันนี้คือก่อนที่เอ๊ะสิ่งที่คิดไว้นะ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่เป็นจริง <laughs> ฝีมือน้อง ว้าว เยี่ยม
พี่ดูครับโครงสร้างนะครับ
โอ้
อ่าหมุนมือเอามือจับนะ
จับไม้ค่ะอ่ะหมุนฝั่งนี้หมุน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 
อ่าหมุนหมุนหมุน
ว้าว สวยอ่ะ
หมุนครับหมุนอ่าหมุน
สวย
หมุนครับหมุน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 ไปเรื่อยๆครับ อ่าหมุนหมุนหมุน หมุนให้หมดเลยอ่า โอเค เอาเลยค่ะ
เนี่ยนะ
ก็สวย
นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาใส่สีขาวเห็นไหมครับสีขาวเนี่ยอ่า
อ่ะมีตัวอย่างนะคะ
สีขาว
อ่าสีขาว
เอออันไหนน้องพิมพ์โชว์ให้แม่ดูหน่อยดิเป็นถึงขั้นไหนละอ้าว แตะแทบแทบ
เอามือใส่ลงไป
เอามือจับค่ะ
ยิ้มเสร็จยัง
ใจเย็นๆสิลูกพี่ภู
กดลง
โอ้
อ่า
จะเป็นรูปอะไรเอ่ย หัวใจสีขาว ดูออกไหมจ๊ะ ฝีมือน้องพิมพ์เองจ้ะ
อ่า
โอเค เหมือนไหมเหมือนไหมโอเค เหมือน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 หัวใจ น้องพิมพ์ถือไว้นะคะ
ใส่สีแดง
สีแดง
สีแดงนี่ค่ะ เล็กๆนะคะ อันบนนะคะ เอามือ
มัน
มันหล่นแล้วลูกสกปรก จ๋า หัวใจหัวใจ
ทีนี้ทำนี้ค่ะ
ทำอย่างนี้ค่ะ นิ้วโป้งค่ะ แทบแทบ อ่าเหมือนเหมือนเหมือน หัวใจน้อย
น้อยนะ จับไว้ค่ะจับไว้ก่อนนะคะ
ไหนโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ ด้านนี้ค่ะ โอ้โห เหมือนกันไหมคะทุกคนเหมือนกันไหมคะ
ทีนี้ทีนี้จะใส่ปีกหรือจะใส่โบครับ
ใส่เลยนะคะ
ใส่ปีกหรือใส่โบ
ไปว่า
เอาโบเหรอคะ
ใส่โบใส่ปีกครับ
ใส่โบหรือใส่ปีก
ใส่ปีกปีกเขียวเขียว
อันนี้จับไว้แน่นๆนะอย่าให้หล่นนะคะ ต่อไปเลยทำ
จิ๋วอะมัน
ทำปีกอยู่นะคะ ขั้นตอนทำปีกแล้ว อ่ะกันไกลขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะตัดค่ะตัด
อ่า
ปึ๊บ
โอเค
ปีก อ๋อ ปีกเหมือนผีเสื้อเลยเหมือนนางฟ้าเหรอ ปื๊ดยืดออกมา
อ่า
ว้าว
เราทำต้มมาครับ
โอ้มือเลอะต้องตัด เยี่ยมมือเหนียวเปล่า
ทีนี้ทีนี้หนูใส่ปุ่มนี้นะครับ
ผม
ปุ่มปุ่มสีแดง อ่าโอเคจับไว้ค่ะจับไว้
จับไว้ค่ะถือไว้นะคะ
ร้อน
วันนี้อ่าจับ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 
อ่ะ
ไม่ใช่
จับใส่ปุ่มเลยครับปุ่ม
ใส่ในตุ่มๆอะค่ะจุ่มอ่า
อ่าใส่น้ำตาลไปอ่าอย่างนั้นนะครับ
สวย
อ่า
อ่ะอีกอันเหลืออีกอันหนึ่งนะคะ
ร้อน
อ่าใส่ใส่ใส่ครับ
อีกอันหนึ่งค่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อ่าเอาไปมือก่อนไปมือก่อนอ่าไม่ร้อนแล้วเห็นไหมตรงนี้สีขาวนะครับ
อ่ะโชว์เลยค่ะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เห็นไหมครับตรงนี้สีขาวเห็นไหม
เอาตุ่ม
ตรงกลางแล้วนะตรงสีขาวนะคะ
สีข้าว
อ่า
สีขาวค่ะ
พี่บอกว่าข้าว สีข้าวสีข้าว
สีขาว
สีไว้อ่าอ่า
ไว้อ่ะตรงไหนคะเมื่อกี้ไว้ตรงไหนนะคะ
ไว้ อ่าจับลงไป
โอ้โหจับได้
อ่าเสร็จแล้ว
อ่ะโชว์ค่ะโชว์มาเลยค่ะโอ้โหพี่ภูมิกำลังทำอะไรครับ
มังกร
เป็นรูปมังกรนะครับ
ลูกมังกร
ปั้นปั้นน้ำมันเอ้ยอะไรนะปั้นน้ำตาลเป็นรูปมังกร
แต่เมื่อกี้น้องภูมิพูดว่ามัง
อ่าอันนี้ของน้องพิมพ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวของพี่ภูมิ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ป้าหยิบมังกรให้ดูหน่อย
ใจมัน มังกรมังกร
อ่าอันนี้ของพี่ภูมิสิ่งที่
อ่าหนู หนูมาแล้วหนูหนูหนูหันมาทางนี้มาหันมา
คิด
มังกร
มาแล้วคุณครูเขาปั้นรูปร่างให้เบื้องต้นเราจะมาดูฝีมือพี่ภูมิปั้นนะ
โอ้ยอ่ะ ขอดูหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะไปภูมิ
ไม่ก็
อ่าจับไปมือที่จับหนัก
จับกันไกลจับกันไกลลูกจับกันไกลยังไงอ่า
นะครับ อ่าโอเควันนี้จับปุ๊บ อ่าอ่าอ่าเบาอ่าอ่าอ่า
พี่จะมา
อ่าอันนี้ที่เราหนึ่งไปลอยอ่าไปเรื่อย
คุณครูใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
ทำไปเรื่อยๆลูกทำไปลอย
หาเลยครับ ลอยมาเลยอ่าเลยครับเลยเลย
อ่า
ไม่มีอะไรแหลม
ทำไปทางเดียวกันลูก
อ่า
แหลมแหลมด้วยนะ ไอ้แหลมแหลมอย่างเงี้ย
อ่า
จ้า
แหลมไปหน่อย
สีเขียวแม่มันเป็นอะไรอ่ะ
ขี้ไก่
สีไก่ อีแม่
ใช่ที่วางด้วย
แม่
ครับ
จำเหยียดตอนนั้นได้ปะเหยียดที่ไก่
ได้ อ่ะทำเร็วคุณครูรออยู่
อ่าที่เราจะหาก่อนหาก่อน
อ่ะใส่หาง
อ่าทำรอยทำรอยทำรอยมีรอยมีรอยอย่างรอบอ่ารอบครับ
ว้าว
อ่ารอบเลย
สวยสวย
สีแดงสีเขียวสีขาว
อ่า
อ่า
ไอ้ยังอ่ะ
ลองครับ
เฮ้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ภูมิขอตัวใหญ่มังกรก็ตัวใหญ่
สีอะไร
โอเคทีนี้
อ่ะใช้มือไปไกลพอแล้วลูก
แม่ทำ
เอาดึง
แม่ทำให้
พี่ถือให้โอ้ดึงหางมาแล้ว รูปร่างละ
อุ้ยเก่งมาก
วัววัว
อ่าครับ
จับภูมิจับดีๆนะอย่าให้หล่นนะเนี่ยอันเนี้ย
อ่ามีปัญหาด้วยอ่ะ
เร็ว
มีปัญหาครับมี
ว้าว
พี่ภูมิใช้สมาธิอยู่ค่ะลูก
มีรอยอ่ะรอยอ่ะเยอะเลยอ่ะ ต้องขาครับโอเคนี่นี่
อย่างนี้มันแหลมแหลมมากยาวๆอ่ะ
นี่นี่ปัญหาได้ ปัญหาได้โอเคครับอ่าก็ต่อไปทำแบบนี้นะครับ
อ่าดึงแล้ว อ่าฮะ อ่าโชว์ครึ่งตัวพี่ภูมิอ่ะดีๆได้ละได้ละ
อ่าทำดูอ่ามีมีมีเราดู
ทำเหมือนเมื่อกี้เลย
มันไปเยอะ
อันดากันบอล
อ่า
ก็คือดาบกันบอล
มีเป็นหมดปัญหาได้
อ่ะดึงแล้วก็ดึงหาตัวเอง
ปัญหาได้มีมีปัญหาได้
ต้องมาส่งกับ
<laughs>
สีเขียวด้วยเนาะ
อ่า
อื
โอเคพอแล้วครับ
อ
โอ้อย่าง ต้องมาส่งกับสีเขียวด้วยนะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ใส่สีแดงครับ
อ่ะ
สีแดง
ใส่สีแดง
ถือดีๆนะลูกระวังอย่าให้หล่นเด้อ
นี่ไงสีแดง
อ่าทีนี้ใส่สีแดง
ไม่รู้
อ่ะทำเลยครับมีมีครับมีปัญหาเองมีที่เราลอง
อ่ะไป
ขอเส้นหรอ เหมือนนะ
นี่นี่จบตรงนี้ไปนี้ไปโอ้เก่ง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 เฮ้ยมาอาชีพนี้ได้แล้วภูมิไปทำงานอาชีพนี้ดีกว่า
เหมือนนะ สีตรงสีแดง
เอ้ยวันหยุดรับปั้นให้เพื่อนๆดีไหม
สามตาเต็มเต็มมันร้อนอ่ะ
อ่า อ่าทีนี้
มันร้อน
อ่ามาตั้งตั้งขาตั้งขาตั้งขา
ว้าวสวยอ่ะ
ตั้งขา ตั้งขา
ใส่ค่ะ งับ
บ้าบ้า
เออ
บ้า no
ตรงนี้ตรงนี้ตัดขาครับขา
ปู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 
โอ้
no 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 no
เอาให้ขาดลูก
no no no
เหยียดเหยียดเหยียดให้ขาด
no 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 no
ลึกไปหมด
มาต่อไปอ่ะ
ถือไว้แน่นๆนะลูกระวังหล่นนะมังกรภูมิ
นี่เด็กนะ
มองอย่างนี้แต่มองอย่างนี้มันไม่สวย
เหมือนนะรู้สึกเหมือนไหมเหมือนไหม
เด้อ
นี่มังกรใหญ่กว่าอาจารย์อีกนะเนี่ย เอาให้พญานาคเหรอ เอาให้ขาดเลยทีเดียวเลยลูกภูมิทีเดียวตัดขาดปุ๊บเลย
นี่ดอกไม้
นะ
เร็วเร็วเร็ว
ทีเดียวดิลูกอย่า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 
อย่า แค่อยากให้มันหลุดก็พอ
ตานะ
ขาดครับ
แข็ง
ถึงขั้นตอนใส่ตาแล้วนิดเดียวลูกให้อุ่นๆดูอาจารย์ที่เขาจุดตรงไหนอะที่ครูอาจารย์บอกเมื่อกี้
อ่า
นี่ไม่เห็นร้อนตา
อุ้ยนั่น ภูมิเอาให้มั่นคงหน่อยลูกนิดเดียวครับ นิดเดียวอดทน
ไม่เห็นร้อนเลย
อีกด้านอีกครั้งลูก
ภูมิระวังร้อนด้วยนะ
ตาเบี้ยวจัง
ฝีมือเราไม่ลงครั้งแรก
ดูครั้งที่หนึ่งร้อย
ครั้งแรกได้เท่านี้เก่งแล้ว
มันลูกอะไรอ่ะ
ทำขาแล้วนะคะ รูปร่างเหมือนแล้วเหมือนน้องแก้ว
นั่งนั่งกู
อ่าใช้กำลังตัดให้ได้นะลูกนะ
ได้
หนวดหนวดหนวด
หนวดยาว
ยาว
ยา
อ๋อ
โอ้
อ่ะงอ จับ งอไปข้างหลังอันนึงอีกเส้นหนึ่งไปข้างหลัง
อ่า
โอ้มาโชว์หน่อย
ตอนแรกมองอย่างตอนแรกมองอย่างนี้นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
โชว์หน่อย
เป็นมังกรเลยใช่ไหม
ว้าวฝีมือน้องภูมิ
แม่จะกิน
เดี๋ยวก่อนอย่าไปโชว์ก่อนถ้ากินก็ไม่ได้โชว์เลยนะ ผลงานนะคะของคุณครูเขาสอนนะคะ ที่ธรรมชาติค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกันแล้วนะคะ
แม่จะไปไหนอ่ะ
วนรอบค่ะรอบที่นี่สิบห้าไร่นะคะ
ห้าไร่
สิบห้าไร่ค่ะ
เฮ้ยตั้งนานน่ะ
พูดเพราะๆค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพีมจะพาไปชมสวนที่นี่นะคะตามพีมมานะคะ อุ้ยน้องว้าว ถ่ายไม่ทัน
แม่ขอมาจาก
กำลังจะออกแล้วนะคะพี่คนขับไปประจำการแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเครถไฟกำลังออกแล้ว
ไปเลยปูดปูด บ้ามัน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 
ปีปีมออกแล้วค่ะ
ปีปี
อ่าเตรียม bye bye พี่ๆเขานะคะภูมิเซ
บายบาย
bye bye อ่า bye bye ค่ะ
ไอ้ดิ ฮะ ไอ้ตั้งแพ้เอ้ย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 
นักเรียวแล้วค่ะ เร็วมากเลยอ่ะ เร็ว
แม่
โอ้โหกระดึงกระดังกระดึงกระดัง จ๋า อันนี้ที่แรกที่เรามา ที่แรก
โอ้ คิดว่ารถไฟพาหนูกรุงเทพ
ขี่ม้าเลยอ่ะ โอ้ขี่ม้าเลยโพ
ป้าต้องขี่ในติ๊กต็อกอะรถขี่มาแล้วตกลงน้ำอะ ป้านี่กลางนาใช่ไหม
เนี่ยผักบุ้งน้องโพผักบุ้งเกิดอย่างเงี้ย
แม่ ใกล้ถึงยังอ่ะ
ได้แล้วค่ะ <laughs> อ๋อนี่ไงสไลด์โคลน ตรงนี้เรียกสไลด์โคลนนะคะ วิวสวยที่ทุ่งข้าวนะคะ นี่มาด้านหลังของสไลเดอร์ มาช่วงนี้ก็ดีนะคะ เย็นๆ สบาย ลมพัดดีมากเลยอะ น้องพีมเนี่ยต้นข้าวลูก น้องภูมิเนี่ยต้นข้าวลูก เม็ดข้าวที่เราทานเข้าไปอะ สีน้ำตาลนี่คือเปลือกของเขาเขาต้องเอาไปสีข้าวอีกรอบหนึ่ง
บ๊ายบาย สวัสดีครับ